สวัสดีทุกท่านที่กำลังฟังอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เวลาใด ขอเชิญคุณผ่อนคลายและเปิดใจรับเรื่องราว ที่พาเราออกเดินทางสู่ห้วงลึกของจักรวาล และความลับที่ซ่อนอยู่ในมิติที่เรายังไม่เคยสัมผัส นี่คือ Grandeverp Podcast ค่ะ ที่จะพาคุณท่องไปในโลกแห่งความรู้ที่เต็มไปด้วยความงดงามและความมหัศจรรย์ของจักรวาล รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศจักรวาลที่น่าทึ่งเหล่านี้กับทุกคนในรูปแบบของพอดแคสต์ และวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณตลอดไปค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วแหละนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของจักรวาลจำลอง คุณเคยคิดไหมคะว่าเรากำลังอยู่ในจักรวาลจำลองหรือเปล่า แน่นอนค่ะว่าในโลกกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับและก็มหัศจรรย์ แท้จริงแล้วเนี่ยเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบ หรือบางทีอาจจะเป็นเพียงจักรวาลจำลอง ที่ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนหรือเปล่า โลกที่เราเห็น โลกที่เราสัมผัส แล้วก็โลกที่เรารู้สึกเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นของจริงในแบบที่เราคิด ทุกสิ่งอาจจะเป็นเพียงรหัสโค้ดหรือโปรแกรมซ้อนอยู่ใต้ความจริงนั้นก็ได้ วันนี้จะพาทุกคนไปร่วมค้นหา 10 หลักฐานที่อาจจะบ่งชี้ว่าเราอาจกำลังอยู่ในจักรวาลจำลอง หรือ Simulation Universe ค่ะ เหตุผลที่1นะคะที่สนับสนุนทฤษฎีที่ว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในจักรวาลจำลอง ก็คือสมการฟิสิกส์บางชุดที่มันเหมือนโค้ดโปรแกรมค่ะ ในการศึกษาฟิสิกส์เชิงลึกบางสมการ เช่น สมการของแรงแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าโครงสร้างของจักรวาลระดับควอนตัมเนี่ย มันแสดงรูปแบบซ้ำๆ แล้วก็สามารถเป็นสิ่งที่จำลองได้ง่ายในคอมพิวเตอร์ นักฟิสิกส์บางคนคะ เช่น เจมส์ เกตส์นะคะ เขาก็พบว่าภายใต้สมการพื้นฐานของธรรมชาติเนี่ย มีโครงสร้างที่คล้ายกับรหัสคอมพิวเตอร์ ที่ชื่อว่า Error Correcting Code นะคะ ซึ่งมักจะใช้ในซอฟต์แวร์แล้วก็ดิจิทัล ดังนั้นเนี่ย ถ้าธรรมชาติใช้โค้ดเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์ แล้วเราอาจจะเป็นตัวแปรในเกมใหญ่หรือเปล่า สมการฟิสิกส์จำนวนมากค่ะ ไม่ได้เป็นแค่สูตร แต่มันเป็นเหมือนกับโค้ดที่เขียนขึ้นเพื่อรันจักรวาล พวกมันแสดงความสัมพันธ์ logic เงื่อนไข แล้วก็ Input Output ไม่ต่างจากภาษาโปรแกรมที่ควบคุมโลกเสมือน เพียงแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือโลกจริงๆ ถ้าจักรวาลนี้มันคือคอมพิวเตอร์ สมการพวกนี้ก็คือบรรทัดของโค้ด และถ้าหากธรรมชาติคือโปรแกรมเมอร์ สมการเหล่านี้ก็คือภาษาที่มันใช้เขียนชีวิตนั่นเอง เราจะมาขยายความตรงนี้นิดนึงนะคะ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา นักฟิสิกส์หลายคนก็พยายามที่จะค้นหาสมการหนึ่งเดียวที่สร้างจักรวาล หรือที่เรียกว่า Theory of Everything นะคะ หรือทฤษฎีแห่งสรรพสิ่ง สมการนี้ก็เปรียบได้กับโค้ดต้นฉบับของจักรวาล หรือว่า source code ที่สั่งให้จักรวาลเนี่ยก่อตัว เติบโตแล้วก็วิวัฒน์จนกลายเป็นทุกสิ่งที่เราเห็น ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะ เรายังไม่สามารถที่จะมีสมการเดียวที่สมบูรณ์แบบได้ แต่ก็มีสมการหลักบางชุดที่เข้าใกล้ความลับของจักรวาลมากที่สุด ตัวอย่างที่ยกมาวันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นสมการที่เปรียบเสมือนโค้ดเขียนจักรวาลขึ้นมา ตัวอย่างแรกของสมการก็คือสมการสนามสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นะคะ มันเป็นสมการที่เชื่อมโยงพลังงานและก็มวลกับโครงสร้างของกาลอวกาศ สมการนี้เนี่ยสร้างความเข้าใจใหม่ว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงดึงดูดธรรมดา แต่คือความโค้งของกาลอวกาศเอง เมื่อมวลมีอยู่ อวกาศก็จะโค้ง และเส้นทางของวัตถุจะเปลี่ยน ก็เปรียบเสมือนบรรทัดโค้ดที่รันได้ทั่วทั้งจักรวาล สมการต่อมาค่ะ คือสมการของชโรดิงเงอร์นะคะ เป็นสมการที่ควบคุมทุกสิ่งในระดับอนุภาค อิเล็กตรอน โฟตอน แล้วก็อื่นๆ ในระดับควอนตัมเนี่ยทุกอย่างเป็นความน่าจะเป็น ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว มันเป็นเหมือนฟังก์ชันการรันสถานะของทุกอนุภาคที่อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ และนี่คือสมการที่ทำให้จักรวาลเกิดความไม่แน่นอน และเปิดช่องว่างให้กับความเป็นไปได้ในทุกรูปแบบนั่นเอง นอกจากนั้นค่ะยังมีสมการของ Dirac นะคะ ก็คือเรื่องของควอนตัมและสัมพัทธภาพ สมการนี้เนี่ยเขาก็ได้นำเอาควอนตัมมารวมกับสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ ซึ่งสมการนี้เนี่ยก็เป็นต้นแบบของแนวคิดแอนติสสารที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นโครงสร้างพื้นฐานของแบบจำลองมาตรฐาน เป็นรหัสที่ทำให้อิเล็กตรอนมีอยู่จริง พร้อมทั้งจุดประกายให้เราเชื่อว่าจักรวาลไม่ได้มีแค่อนุภาค แต่มีคู่ตรงข้ามของมันด้วย ต่อไปค่ะเรามาดูสมการของแม็กซ์เวลล์กันบ้างนะคะ ก็คือกฎของฟิลด์ไฟฟ้าและก็แม่เหล็ก สมการนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนโปรแกรมควบคุมแสงค่ะ เพราะว่าได้รวมแสงไฟฟ้าแม่เหล็กเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เปิดทางให้มนุษย์เข้าใจว่าแสงคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็แสงเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาล นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสมการคลื่น สมการนี้เนี่ยอาจจะดูเรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามันเป็นแม่แบบของการกระจายพลังงานผ่านคลื่นในทุกระดับ ตั้งแต่เสียง แสงจนถึงคลื่นความโน้มถ่วงในจักรวาล และทุกอย่างล้วนเป็นคลื่นที่มีรหัสในสมการนี้ หรือจะเป็นสมการของไฟแมนนะคะ เรื่องของการขยายตัวของจักรวาล เขาใช้โมเดลเอกภพที่ขยายตัวได้ อธิบายการกำเนิดและการวิวัฒน์ของจักรวาล ถือได้ว่าสมการนี้นะคะเป็นหัวใจของจักรวาลวิทยาสมัยใหม่ และก็เป็นเบื้องหลัง Big Bang Theory ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้เห็นสมการก้องโลกเหล่านี้แล้วเนี่ย เราก็จะกลับไปสู่ประเด็นที่เราพูดถึงเมื่อต้นคลิป นั่นก็คือสมการฟิสิกส์บางชุดมันเหมือนโค้ดโปรแกรมไม่มีผิด แต่ถ้าจะถามว่าแล้วสมการไหนล่ะคือสมการที่เขียนจักรวาล ต้องตอบแบบนี้ค่ะว่าอาจจะไม่ใช่สมการใดสมการหนึ่ง แต่เป็นกลุ่มของสมการที่ดูเหมือนโมดูลในโปรแกรมยักษ์ เราจะเห็นว่าบางสมการเนี่ยก็ควบคุมกาลอวกาศ บางสมการควบคุมอนุภาค บางสมการควบคุมแรงพื้นฐาน หรือบางสมการก็สร้างเวลาและพลังงาน ถ้าสมมติว่าจักรวาลของเราเนี่ยคือเกมจำลองระดับเทพๆเลยนะคะ สมการเหล่านี้เนี่ยก็คือ source code ของมัน แล้วเราคือผลลัพธ์ของบรรทัดโค้ดที่งดงาม และยังรันต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นั่นเอง แนวคิดต่อไปนะคะ ที่สนับสนุนว่าเราอาจจะกำลังอยู่ในจักรวาลจำลองก็คือเรื่องของความเร็วแสง ที่บอกว่าความเร็วแสงเนี่ยเป็นเพดานจำกัด เป็นเหมือนค่าสูงที่สุดแล้วในเกม ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมในจักรวาลเนี่ยจึงไม่มีสิ่งใดที่เร็วกว่าแสง ทำไมทุกอย่างต้องหยุดลงเมื่อถึงจุดหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบว่าความเร็วแสงเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนการจำกัด FPS นะคะหรือว่า Frame per Second ในวิดีโอเกมที่ใช้ทรัพยากรของระบบจำลอง ถ้าระบบประมวลผลไม่พอ ก็ต้องกำหนดขอบเขตไว้ หรือว่าค่าทางฟิสิกส์บางค่าอาจจะไม่ได้มาจากธรรมชาติ แต่มาจากนักออกแบบจักรวาล อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีบางอย่างที่เร็วกว่าแสง ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย ระบบจะย้อนเวลาได้หรือเกิดการละเมิดเหตุและผล เช่น เหตุการณ์หนึ่งอาจเกิดก่อนสาเหตุของมัน ซึ่งก็จะสร้างความวุ่นวายกับโครงสร้างของจักรวาลอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นความเร็วแสงมันไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่มันคือขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปได้ คือกฎแห่งจักรวาลที่ถูกเขียนไว้ในสมการตั้งแต่ปฐมบทว่าไม่มีสิ่งใดที่เร็วกว่าแสง เพราะถ้ามีจักรวาลอาจไม่เหลือความเป็นจักรวาลอีกต่อไปนั่นเอง เวลาที่เราคิดว่าเราอยู่ในโลกจำลองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำมาเชื่อมโยงได้เนี่ย ก็คือเดจาวู เดจาวูก็คือความรู้สึกที่เหมือนโหลดเหตุการณ์ซ้ำ หลายๆคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะเคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยมันเคยเกิดมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุผลใดมาสนับสนุนก็ตาม เดจาวูก็เป็นปริศนาที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายได้ไม่หมดนะคะ แต่นักทฤษฎีบางคนก็เชื่อว่ามันคือจุดเชื่อมโยงข้อมูล ที่เกิดขึ้นเมื่อระบบประมวลผลเหตุการณ์ผิดพลาด หรือทำการโหลดสถานการณ์ซ้ำ ซึ่งในโลกของซอฟต์แวร์นี่คืออาการที่เกิดขึ้นบ่อยนะคะ แล้วถ้าโลกนี้เป็นซอฟต์แวร์ขนาดยักษ์ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ ถ้าพูดถึงเดจาวูกับระบบประสาทเนี่ยเราก็พอทราบได้นะคะว่ามันเกิดจากการทำงานที่ไม่สอดคล้องกันเล็กน้อยระหว่างสมองซีกต่างๆ แล้วก็มักจะเกิดขึ้นในคนที่พักผ่อนน้อย เครียดหรือว่าอยู่ในสภาวะฝันกลางวัน มันอาจจะเกิดจากสมองเนี่ยมันแอบเขียนเวลาอนาคตซ้อนทับความทรงจำเก่าทำให้ปัจจุบันกลายเป็นความทรงจำทั้งที่เพิ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าเดจาวูเนี่ยไม่ใช่เพียงความผิดปกติของสมอง แต่มันอาจจะเป็นจังหวะลับที่กาลเวลากระพริบตา เป็นเพียงเสียงสะท้อนจากอีกด้านของมิติ หรืออาจจะเป็นเพียงเงาของความฝันที่เราลืมไปแล้ว แล้วจะเป็นอย่างไรถ้าเดจาวูคือเส้นทางบางเส้นที่คุณเคยเลือกไว้ในความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด หรืออาจจะเป็นข้อความจากกาลเวลาว่าคุณกำลังเดินอยู่ในจังหวะที่เคยถูกออกแบบเอาไว้แล้ว ก็เป็นได้ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่อาจจะทำให้เรา มองว่าเราอยู่ในโลกจำลองเนี่ย ก็คือเรื่องของข้อมูลคือองค์ประกอบพื้นฐานของทุกสิ่ง เคยมีคำกล่าวว่าข้อมูลคือสิ่งมีอยู่ที่แท้จริง ฟิสิกส์ยุคใหม่นะคะ ก็เริ่มพบว่าทุกอนุภาค ทุกพลังงาน ทุกการเปลี่ยนแปลง ล้วนแปลงกลับเป็นรูปแบบของข้อมูลได้ นั่นคือทุกสิ่งในจักรวาลอาจไม่ใช่เรื่องของวัตถุ แต่มันคือข้อมูลที่แสดงตัว เหมือนกับเกมที่คุณเล่น กราฟิกที่ดูสมจริง แต่เบื้องหลัง คือเลข0และเลข1เท่านั้นเอง นอกจากนั้นค่ะ จักรวาลมีขอบเขตความละเอียด เมื่อเราดูใกล้เข้าไปในอะตอม เราไม่พบความต่อเนื่อง แต่พบความเป็นขั้น ทุกอย่างเนี่ยจะดูเหมือนพิกเซลในเกม และไม่ว่าจะซูมลึกแค่ไหนนะคะ มันก็จะหยุดอยู่แค่ที่เรียกว่าความยาวพลั้ง คือหน่วยที่เล็กที่สุดของจักรวาลนั่นเอง และโลกที่เราอยู่มีขีดจำกัดความละเอียดเหมือนการจำกัด resolution ในเกมจำลองภาพ และจักรวาลก็มีแบบแผนเหมือนคณิตศาสตร์เขียนเอาไว้ด้วย เวลาที่คุณมองท้องฟ้านะคะ คุณจะพบสมมาตรในการกระจายของกาแล็กซี่ มันเป็นการเกิดซ้ำของตัวเลขในธรรมชาติ เช่น pi r Fibonacci นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดู งดงาม จนดูจงใจ เหมือนมีใครตั้งรหัสไว้ล่วงหน้า ถ้าบอกว่าโลกนี้อาจไม่ใช่ของจริง แต่อาจเป็นงานศิลป์บางอย่างของอัจฉริยะที่เราไม่รู้จัก จะเป็นไปได้หรือเปล่า คิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างคะ นอกจากนั้นนะคะ ในโลกของควอนตัมเนี่ย อนุภาคจะเปลี่ยนสถานะทันทีที่ถูกสังเกต นั่นก็คือการมีผู้สังเกตเปลี่ยนความจริง แต่ถ้าผู้สังเกตคือตัวคุณ คุณคือผู้เล่นเกมใน simulation และจักรวาลแสดงผลเฉพาะเมื่อคุณเปิดดู เหมือนเกมอะที่โหลดฉากเฉพาะพื้นที่ที่คุณอยู่เท่านั้น มันจะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นไปได้หรือเปล่า น่าคิดนะคะ มาดูกันที่เรื่องของความเป็นจริงที่ไม่เสถียรในสมองของมนุษย์เราบ้างนะคะ มนุษย์เนี่ยเห็นสี เสียง และก็รูปแบบตามการแปลผลที่สมองสร้างขึ้น ถูกไหมคะ ทีนี้สิ่งที่เรียกว่าโลกภายนอกอาจจะเป็นแค่การฉายภาพภายในสมอง และถ้าสมมติว่าสมองคือผู้รับสัญญาณจำลอง คุณก็อาจจะเป็นเหมือนอวตารที่เข้าสู่ระบบ simulation และจิตวิญญาณของคุณก็อาจจะอยู่ภายนอกจักรวาลนี้ทั้งหมด อีกเรื่องหนึ่งที่มีความน่าสนใจที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของทำไมเราไม่เคยพบใครในจักรวาลเลย แม้ว่ามันควรจะมี กาแล็กซีทางช้างเผือกมีดาวมากกว่าร้อยพันล้านดวงนะคะ แต่ว่าทำไมเรากลับไม่เคยติดต่อกับสิ่งมีชีวิตอื่นได้เลย นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า paradox ของเฟอร์มี บางคนก็เสนอว่าเหตุผลที่เราอยู่คนเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครจริงๆ ทุกสิ่งรอบตัวเราถูกจำลองไว้เพื่อเราเท่านั้น เหมือน NPC ในเกมที่ไม่มีจิตวิญญาณของตน ยกเว้นผู้เล่นที่แท้จริง นั่นก็คือพวกเราทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ อีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนั่นก็คือ เคยไหมคะที่คุณฝันแล้วตื่นขึ้น เพียงเพื่อพบว่านั่นก็ยังเป็นฝันอีกชั้นหนึ่ง คือฝันซ้อนฝันนั่นเอง นักปรัชญาอย่างเดสการ์ตนะคะ เขาก็เคยถามว่า แล้วคุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าตอนนี้ไม่ใช่ฝันอีก โลกที่เรารู้จัก ทั้งความรัก ความกลัว เวลา และก็กายภาพ อาจจะเป็นเพียงแค่ความฝันที่ถูกจำลองไว้อย่างซับซ้อน แล้ววันหนึ่งคุณจะตื่นขึ้นจากฝันนั้น เพื่อพบความจริงอีกระดับ แล้วเราก็อาจจะพูดกับตัวเองว่านี่นะหรอคือโลกที่เราเคยอยู่มันเหมือนความฝันที่หลอกลวงแล้วก็งดงามในเวลาเดียวกัน นี่ก็คือแนวคิดทั้งหมดนะคะที่ให้การสนับสนุนทฤษฎีโลกจำลอง ที่หลายๆคนก็อาจจะเคยมีความคิดแบบนี้นะคะ ผ่านเข้ามาในหัวบ้างนะคะ แต่ไม่ว่าจักรวาลนี้จะจริงหรือจำลอง ไม่ว่าร่างกายของคุณจะเป็นอวตารหรือจิตของคุณจะมาจากไหน สิ่งที่แน่นอนคือทุกประสบการณ์ที่คุณรู้สึก ทุกหยดน้ำตา และเสียงหัวเราะ มันจริงในระดับจิตวิญญาณเสมอค่ะ และหากโลกนี้คือ simulation จริงๆ ก็คงต้องเล่นเกมนี้ให้เต็มหัวใจ เพราะคุณคือผู้เล่นที่ได้รับเลือกมาแล้ว ขอบคุณจากหัวใจที่คุณเลือกใช้เวลาร่วมเดินทางไปกับเราในพอดแคสต์นี้ค่ะ ทุกการฟังของคุณคือพลังใจที่มีความหมายอย่างยิ่ง ถ้าเรื่องราวจักรวาลในวันนี้ช่วยให้คุณตั้งคำถาม หรือมองโลกในมุมใหม่แม้เพียงนิด เราก็ยินดีมากแล้วค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้ากับเรื่องลึกลับอีกมากมายที่ยังรอให้เราเปิดเผย และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในจักรวาลนี้ ก็ขอให้คุณรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และยังคงเชื่อในความงดงามของความเป็นไปได้ สวัสดีค่ะ